เอา กล้องคือหลาบำ เดี๋ยว โอ้ย เดี๋ยวว่าตัว
แบตหมด
โอ้ย หาขวมเลย แม่นี่ดิพี่ เหลือกล้องนี่ได้บาท โอ้ย มุมกล้องนี่เก่าอยู่ข่อยเบิ่ง
ดาดเขาได้3คนหมดเลยมาแม่
มาเด้อ โหห่อนบ่เนาะวะเนาะ สวัสดีครับเจอกันกับช่องคักขนาดครับมื้อนี้เฮาสิมากิน อิหยังเกาะ กินย่างกุ้งครับ นี่ครับคือเก่าครับ คุณพี่นนท์ครับเอา
ครับสวัสดีครับ
ว่าคือไหวคืออัน ไอ้หยังก่อนนายกอบตใช่ปะ
นี่
พอดี
สมัครนายกอยู่ดิ
พอดีพาแต่เรากินดิบหลาย บ่ทันได้กินยาถ่ายพยาธิอยู่บ้านเฮามากินให้มันสุกๆนี่ครับ เอากินเลยพี่นี่ เอาน้ำจิ้มเจ้าบ่ นี่ยังถึงน้ำกันตัวนี้ นี่ โอ้น้ำจิ้มสูตรพี่เล็กตัวนี้ ใส่พริกกี่หน่วยพี่เนี่ย คิดจ้าแต่ว่า
เสียบ
ท่านได้กินอยู่แซ่บบ่ติ คือคักแต่ว่า <laughs> 2-3 ทีมมันหันกินได้ดิบมันบ่ มันเป็นพยาธิแล้วบ่ เห็นเขาบอกว่า แต่เรากินดิบหลายคนนะ ใครอยู่พี่ใครอยู่ กุ้งหยังบ่เขาเอิ้น
กุ้งแม่น้ำ
แม่นบ่
แม่น
ข้อยคือไปซื้อเอาอยู่หม่องเขาเลี้ยงในบ่อนี่ <laughs> ผัก กรอบๆอ่ะ อืม หัวมัน เอาซ้ายมาพี่เนาะ
คือ
คือนี่คือหยัง
กินจังซี่แหละปลอดภัย
เอ้า ก็ปลอดภัยดอกข้อยบ่ได้ไปลักมาเดะนี่ข้อยซื้ออยู่ หาว่าเลย <laughs> กินที่ปลอดภัยหมายถึงจั่งบ่เป็นพยาธิเออก็ว่าจั่งซั้นนะ คือบ่ได้ลักนะซั้นดอก โอ้พี่ เนื้อขาวๆว่ะ จิ้มร้านเจ้าเป็นไงมันเจ้าแถมน้ำจิ้มมาให้เนาะ น้ำจิ้มแถมมันสู้เฮ็ดเองบ่ได้เนาะ ยังแซ่บ ลมคือแรงแท้วะ โอ้ลืมวันเกิดติมื้อนี้ โอ้ บ่ได้เป่าเค้กบ่น้อเนาะ อายุจักปีเกาะ25
25 ปี
<laughs> บ้าโต25 ปีบริบูรณ์บ่ คัก
กำลังเข้าเบญจเพส
ๆโอ้ยสุดยอด เอ้า กล้องคือหลาบำ เดี๋ยวๆโอ้ย เดี๋ยวว่าตัว
แบตหมด
โอ้ย หาขวบเลย แม่นี่ดิพี่ เหลือกล้องนี่ได้บาด โอ้ย มุมกล้องนี่คือเก่าอยู่ข่อยเบิ่ง เอา ก็ได้อยู่หรอก กล่องไง
จอ
ห้ามเลย อย่างวะ <laughs> มันบ่ได้ใส่โดนผมบ่ได้ใส่เป็นปีเลยกล่องเขาเลยไปรื้อมาใส่เสีย เอาไปจะกินได้พี่เหลือหลายอยู่กินโลด มันสิหลายบ่ครับ กินให้มันอิ่มๆใหญ่ๆ นี่ครับ กล่องมันอาจสิมืดนะครับ พอดีบ่ได้ปรับ ISO อีกกล่องหนึ่ง <laughs> แบตเพิ่นหมดกล่องใหญ่ โอ้เดี๋ยวมา เกือบมันเอาถ่ายกล้องเดียว เป็นตาสุขภาพแข็งแรงแต่ว่ากินผักมา เสียงหย่ำไหม ทุ่มหนึ่งออกไปเอาของอยู่บ่อขยะ ไปซื้อ สอนอาจไม่ให้ออกได้มึง เฮ้ยพี่ นี่แหละวันเกิด สุขสันต์วันเกิด กินกุ้งสองคนเนี่ยเนาะ คือนอนผู้เดียวเป็นไง หลับบ่
โอ้ยหลับสำบาย
โอ้สนามวิบากเฮ็ดไม้ขี่ดีดีว่ะพี่ไหลกว่าเก่าวะ แบบว่าเหมือน ไปเอาระนาดดอกเลย
เอาให้นะใส่พ่นไหม
ระนาดนี่เป็นทางตรง ได้ทางตรงมา มันเนินแบบนี้ ไปเบิ่งเนินเบี้ยว ออกแบบเนินเบี้ยว เวลาโดดเขาต้องเอียงรถไปเลย เพิ่มทักษะเขาอีก แต่ว่าคนขับแมคโครรอบนี้ สู้คนก่อนบ่ได้ปะ คนก่อนเข้าใจง่าย เขาเห็นไวกว่า อันนี้มันเพิ่งจก คอยลองอธิบายเห็นมั้ยย่างไปอธิบาย เอาเมียมานำ เมียขึ้นขี่ทั้งแมคโครนำกันยังบ่เกี่ยงกันเนี่ยโอ้ยสนุกเฮ็ดงานส่งเดี๋ยวบ้าน โอเคนะครับพอหอมคอหอมปากหอมปากหอมคอสนุกว่า แสงบ่มีนะครับแสงอาจสิหน่อย บ่ได้ปรับอีกกล้องตัวนี้ กล้องใหญ่ผัดแบตหมด ว่าฝากไว้ซ้ำนี่เนาะเฮาเนาะ โอเคครับขอบคุณหลายๆที่ติดตามพวกเราขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ คลิปนี้ก็สิขอฝากไว้ซ้ำนี่แหละ เอาล่ะ แจ๋วแจ๋วสิ พักให้เขาเอิ้นพักหยัง
กัด
กาดไปเด้อ เหลือบักหลาย
มาไหม